สวัสดีครับพบกับผมเซลล์กอล์ฟอีกแล้วนะครับจากช่อง Mitsu sale Golf Channel นะครับวันนี้นะครับกอล์ฟมีรถนะครับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับคันด้านหลังกอล์ฟนะครับก็จะเป็น Xpander Cross ปี 2023 นะครับเป็นรุ่น Minor Change นะครับใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 17 นี้เองนะครับวันนี้นะครับกอล์ฟก็จะมารีวิวนะครับว่าคันนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับน่าซื้อน่าสนใจแค่ไหนนะครับมีออปชันอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับต้องบอกว่าดูให้จบคลิปนะครับต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับถ้าลูกค้านะครับที่กำลังสนใจออกรถรุ่นนี้อยู่นะครับต้องบอกว่าถูกใจแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้นะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า Xpander Cross ปี 2023 ที่เป็นรุ่น Minor Change นะครับเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มไล่เรียงจากด้านหน้ากันเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ105 แรงม้านะครับแล้วก็เป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์เหมือนเดิมนะครับก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับแล้วก็ลืมบอกไปครับตัวนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 946,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นสีขาวบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับเราต้องบอกครับเดี๋ยวจะมีสีพิเศษมาด้วยนะครับเป็นขาวหลังคาดำนะครับมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าของกระจังหน้านะครับออกแบบใหม่นะครับต้องบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับดูบึกบึนมากๆนะครับหล่อมากๆเลยนะครับกับกระจังหน้าที่ออกแบบมาใหม่แบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับในส่วนของไฟที่เป็น Crystal Light LED ของเขานะครับตัวนี้นะครับได้เปลี่ยนเป็นไฟ Daytime แล้วนะครับก็จะติดตอนเวลาเราสตาร์ทรถทุกครั้งนะแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแบบนี้เลยเส้นยาวแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับในส่วนของไฟหน้านะครับนี่นะครับลูกค้านะครับรอคอยกันมากเลยนะครับกับไฟหน้าที่เป็น LED นะครับเต็มระบบแบบนี้นะครับตัวไฟหน้า LED นะครับมีให้หมดทั้ง 5 ลูกเลยครับทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับให้ครบหมดเลยนะครับต้องบอกว่าเส้นสายของเขาสวยงามมากๆเลยนะครับไฟหน้า T-shape แบบนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับถัดมาในส่วนของไฟตัวตัดหมอกนะครับก็เป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับทรงเหลี่ยมนะอันนี้สวยงามมากๆนะครับดูบึกบึนมากเลยนะครับถัดมาในส่วนของชายกันชนด้านหน้านะครับก็ออกแบบใหม่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะดูแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับสวยงามครับแล้วก็มีสีบรอนซ์ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับโหสวยงามเลยครับตัวนี้นะครับดูด้านหน้าครับดูแบบมีมิติมากเลยนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูด้านข้างกันต่อนะครับว่าคันนี้นะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเห็นตรงนี้ครับตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับตัวใหม่ก็จะบางลงนะครับดู slim ขึ้นนะครับสวยงามขึ้นนะครับตัวคิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะสวยงามมากๆเลยนะครับยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ตัวกาบข้างประตูของเขานะครับก็จะเป็นดำแล้วก็ตัดสีบรอนซ์แบบนี้นะครับเป็นดำ two-tone เลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับกับตัวกาบข้างประตูนะครับของ Xpander Cross คันนี้นะครับเขาบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่นะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้วเท่าเดิมนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวลายแม็กนะครับเป็นลายใหม่นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัดเทาแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตัวลายล้อแม็กนะครับต้องบอกว่าดูลงตัวกับตัวรถมากๆนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวสีใหม่นะอันนี้ก๊อฟอาจจะลืมบอกไปนะครับสีรถสีใหม่แล้วนะครับถัดมาในส่วนของหูกระจกก็เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED เช่นเดิมนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ที่เปลี่ยนใหม่ครับตัวราวหลังคานะครับก็จะเป็นดำเงาแบบนี้เลยทั้งเส้นเลยนะครับทำให้รถนะครับลงตัวมากๆนะครับสวยงามลงตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของคิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็มีเหมือนเดิมนะครับสลิมขึ้นเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับสวยงามเลยครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านหลังของ Xpander Cross ปี 2023 นะครับ รุ่น Minor Change นี้นะครับ ตัวไฟท้ายนะครับก็จะเป็นทรง T-shape เหมือนตัว GT แล้วนะครับ ตัวไฟก็จะเป็น LED หมดเลยนะครับ ทั้งไฟเบรกนะครับ ไฟถอยนะครับเป็น LED หมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวสปอยเลอร์ก็มาพร้อมไฟเบรกตรงที่ 3 นะครับ แล้วก็ที่ฉีดน้ำล้างกระจกด้านหลังนะครับ ตัวเสาอากาศก็เป็นแบบครีบฉลามนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Cross ก็แบบใหม่นะครับสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกล้องมองภาพด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับที่อยู่ตรงนี้นะ นะครับ ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวชายกันชนด้านหลังนะครับ เปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ กับชุดชายกันชนด้านหลังแบบนี้นะครับ สวยงามครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก๊อฟพาไปดูภายในกันต่อนะครับ ว่าคันนี้นะครับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับออปชั่นภายในนะครับที่มาจากโรงงานนะ ไปดูกันเลยครับ ในส่วนของภายในนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็จะมีตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้ DNA พวงมาลัยมาจากรุ่นพี่อย่าง Pajero Sport นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อม Multi Function นะครับ แล้วก็ Cruise Control นะครับให้ครบครันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้นะครับก็เอามาจาก Pajero เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้ 3 แบบเลยนะครับ เหมือน Pajero เลยนะครับ เพียงแค่กดตัว Enter ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบหน้าจอได้เลยนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับทั้ง 3 รูปแบบนะครับเอาที่เราชอบได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมาพร้อมไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถตั้งออโต้ได้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ก็การลืมปิดนะครับเปิดปิดเปิดนะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งออโต้ได้ตลอดเลยนะครับ เวลาเราปิดรถล็อกรถนะครับ ไฟก็จะดับให้ออโต้เลยนะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะจับอยู่ข้างด้านบนนี้นะ ในส่วนของกระจกนะครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบตัดแสงออโต้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปิดเปิดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับ เวลามีรถขับมาจากด้านหลังนะครับ แล้วก็เปิดไฟสูงหรือว่าเปิดไฟแยงตาเรานะครับ ตัวกระจกตัวนี้จะตัดแสงนะครับ ไม่ให้รบกวนสายตาเรานะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็แผงคอนโซลต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นเรียบหรูเหมือนเดิมครับ เป็นแบบ soft touch นะครับ ตัดด้วยสีกรมธาตุแบบนี้นะครับ ที่ข้างประตูก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบ soft touch นะครับ มีที่วางแขนนะครับ ที่เป็นหุ้มเบาะมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็เป็นเบาะนะครับ หนังนะครับ สีดำสะท้อนความร้อนตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าครบครันเลยนะครับ ในส่วนของระบบเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ CVT นะครับ แล้วก็มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็เบรกออโต้โฮนะครับ ผู้โดยสารด้านหลังก็มีแอร์แยกให้ด้านหลังชัดเจนนะครับ ก็แยกกันเลยนะครับ ก็เอาไว้นะครับให้ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ได้นั่งได้สบายสะดวกขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ แต่ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็ยังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะ ยังให้ความรู้สึกที่เบาแล้วก็นุ่มนวลขึ้นนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ จับกระชับมือครับ ก็เหมาะกับสายลุยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หากพี่ๆนะครับดูอยู่นะครับ ดูแล้วโอ้โหสวยถูกใจนะครับ และต้องการจะออกรถนะครับ ก็สามารถติดต่อหากอล์ฟนะครับ ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ โทรหากอล์ฟโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0846501646 นะครับ หรือต้องการใบเสนอราคาก็ add ไลน์ได้นะครับ อันนี้กอล์ฟก็ทำโปรโมชั่นให้ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัว Minor Change นี้นะครับ น่าซื้อมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถูกใจกันใช่ไหมครับ กับ Xpander Cross โฉมใหม่นะครับ ปี 2023 นี้นะครับ ต้องบอกว่าหล่อจริง ๆ นะครับ หากพี่ๆดูอยู่และสนใจนะครับก๊อฟก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับ กับโปรโมชั่นของก๊อฟนะครับ ที่จะจัดให้กับพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับ หากสนใจก็สามารถติดต่อหาก๊อฟนะครับที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ โทร 0846501646 นะครับ หรือต้องการใบเสนอราคานะครับ เพื่อที่จะดูโปรโมชั่นรุ่นนี้ดูก่อนได้เลยนะครับ ก็สามารถ add ไลน์นะครับเป็น LINE แอดนะครับตามด้วย gob.789 นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถ add ไลน์นะครับมาขอใบเสนอราคานะครับให้ก๊อฟทำโปรโมชั่น ตัว Xpander ปี 2023 นี้นะครับให้พี่ๆได้ดูก่อนได้เลยนะครับก๊อฟยินดีทำให้ดูทุกโปรโมชั่นเลยนะครับหากพี่ๆต้องการนะครับไว้เปรียบเทียบได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.